เราสิอยู่ซั่นเด้เดี๋ยวนี้เรามากับพี่เหมียวกับพี่ชาติว่าหั่นเจ้านายก็ได้ไป
อะไรครับพี่น้อง
ฮะเจ้าบ่
วิดีโอวิดีโอ
อ๋อ
บ่ได้พ้อเลาซ้ำดอก
ครับ
เอามาอยู่
สวัสดี
ครับ
อั่นย้าน
คร
ครับสวัสดีครับ
ย้านตั้งแต่ย้านตั้งัแต่บ่ได้เข้ารถเด้อนั่น
บ
คำมอดพรขุนเดชครับ หรือว่าแม่ยายมอด
งานหลายเลยเสียงแหบเสียงแห้งอ้าย
แม่น
โอ้โฮ ไม่ต้องห่วงเลยงาน งานขุดดิน
ว้าย
คักโพด
อันได้เป็นเงินเฮ็ดเบิดเลย
เออเฮ็ดเบิดครับ
แม่น
อ่าสู้ๆเด้ออ้ายเด้อ
ช่วงนี้ แม่นสู้สู้ตัว
มื้อนี้เรามางานอยู่ที่วัดอะไรนะเนี่ยชื่อวัด
มื้อนี้วัดศรีวารีน้อย
ศรีวลีน้อย
เออสมุทรปราการครับ เป็นงานใหญ่เติบอยู่เดะวัด
ครับ โว้ยหม้องจอดรถก็สิบ่มี
อืมเห็นเห็นเห็นองค์หลวงปู่ทวดบ่ฮึองค์ใหญ่ๆเนาะ
แม่น
ครับ
แม่นอยู่เดะ
แม่นแม่นครับ
เอ่อเป็นงานบุญงาน
น้ำพุ
งานวัดงานบุญเพิ่นนะครับมื้อนี้เป็นหน้าที่ของอ่าปอยฝ้าย
ครับ
มาลัยพร
ครับ
คุณลูกแพรวมาลัยพร
ได้ๆๆเอาเอา
บ่แม่นยายหยังเกาะ
เอาแล้ว
ยายเกิงจ้า
ยายเกิ้
ยายเกิ้งยายเกิ้
สวัสดีจ้ายายเกิง
งเออเอิ้นชื่อเราผิดแล้วเราบ่เล่นนำเด้เนี่ยสวัสดีครับ
งเออยายแหวนไประยองยายแหวน เอาคือตาเอียงๆซั่น
โอ้ยนี่เนาะ
อืม
ปากเขาวิดบ่เลย
อู้ตา ตาปีนเด้อ
ตอนนี้บ่ทันได้ขึ้นง่ายหรอกเพราะว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดบุญอยู่ได้เนาะ
แม่นแม่นสามทุ่ม
แม่น เพิ่นว่าสามทุ่มว่าซั่น
ครับครับครับ โอ้สามทุ่ม
อ่าเชิญครับเชิญครับ
เอาพี่น้อง
สามทุ่ม
มาแฟนเพลงมาถ่ายรูป
แฟนแฟนเพลงมา
โอ้เอาเดี๋ยว
เขาสิได้เก็บเงินนำเพิ่นพอดีล่ะ
โอ้ลูกเออเอาเอา
ไอ้ไม้ไงไอ้ไม้ไง
โอ้ยไหมไอ้ไหมไหม
เออไอ้ไม้ไอ้ไม้เออเอาเอาเอา
ไอ้ไม้อยู่ไส
ลาลามานั่งนี่
มานางมา
ลามานั่งนี่
เสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส
เออมาไอ้ไอ้มอดไอ้มอดจะมาไอ้
สิมา
หาเสียงแล้ว
เออมามา
เออมาละมาสิละมันแคบเนาะ
เออบ่ว่าบ่ว่ากัน
บ่ว่ากัน
โอ้มันแสงแสงแสงจ้า
ป๊าดตัวน้อยไหม
โอ้ยเป็นตาสั่งแท้
เออ
กูบ่กลับนะมึงดอก
เออ
ลูกมึงไป
เออสิแล่นน้ำหมอลำเหรอวะเนี่ยเออเอาลูกมึงไปพะนะ
คือเป็นตาสั่งแท้นั่นแหม่
ข้อหม้ออยู่นี่จะ
สี่เดือนเต็มมื้อนี้จ้ะ
บ่
สี่เดือนมาลูก
นั่นยิ้มพร้อมเด้อเดี๋ยวนี้
อ่ายิ้มพร้อมเด้อนั่นน่ะ
ยิ้มพร้อมเด้อเดี๋ยวนี้
เห็นบ่เห็นยายบ่
เห็นยาย
ลูกมึง
เออเบิ่งลูก
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
บ่
ครับ
ผู้หญิงนะคะ
น้องหญิงน้องหญิง
น้องอะไรคะชื่อนั่นโอ้ยบ่ฟังเขาเลย
เป็นตาอ้อมใส่
เสียหน้า
เอาเราบ่เอาร้านเลย
ปีเนาะ
เสียหน้าหมดเลย
เสียหน้าหมดเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยพี่น้องมายาม
มามามาพี่น้องมา
ได้อยู่ได้
ฮอดว่างนั่น
เป็นไงไอ้คือได้ยินว่าเล่นหนัง
โอ้อัน
ถ่ายถ่ายได้จักเปอร์เซ็นต์แล้ว
ให้จบแล้วดิ
เรื่องนั้นไง
เรื่องหยัง
อ่า GPS กดผิดวิดตาย เป็นหนังเกี่ยวกับว่า
โอ้
อันเพิ่นมาจ้างหมอลำแล้วบัดนี้พอมาจ้างหมอลำไปเล่นอยู่
GPS พาเข้าป่าติ
แม่น GPS มันพาเข้าป่าโคกผีหลอกพู้นน่ะ เป็นจั่งนั้นเรื่องราวเป็นจั่งซั้นนะ
อืม
แล้วบัดนี้ก็มีคนมาอั่นว่าค่ำแล้วนอนนี่ก็ได้ดอกนอนศาลาวัดบัดตื่นเช้ามาบัดนอนอยู่อั่น
คือยังผีจ้างหนังสิบ่
แม่น
ฟีลแบบนั้นบ่
นอนอยู่ในป่าอั่นแหมพากันนอนอยู่ในป่าแหม
อ๋อถ่ายแล้วแล้วแม่นบ่อ้ายนี่
อ่าถ่ายเสร็จแล้วก็มีแต่จะออกจะออกจะฉายนั่นล่ะเห็นว่า
ก็ฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อบอกเพิ่นแหน่
น่าจะเครือเครือเมเจอร์บ่ได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั้นเดะผู้กำกับเพิ่นว่าผู้สร้างเพิ่นว่า
น่าจะไม่เจอ ครับ
จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนำแหน่เด้อครับหมวดพ่อผู้เด่นเล่นเรื่อง
ครับ
GPS กดผิดหวิดตาย
ครับผมพระเอกนางเอกผู้ใดอ้ายรู้จักบ่
อืม นางเอกนี่ฮ้วยเลาชื่อจั่งใดน้อพระเอกอะแม่นๆคนอีสานเรานี่ล่ะ
คนบ้านเราบ่คนบ้านเราบ่ บางเที่ยเล่นนำกันบ่รู้เดะว่าไผแหน่เนาะ
บ่รู้เดะบ่รู้บ่รู้
เพราะว่ามันไปคนละมื้อ
แม่น
เออคนละมื้อคนละฉาก
ก็ ป๋าอันอิหยังเนาะคดีเด็ดแหมเพิ่นเพิ่นกำกับแหม
อ๋อ โอ้ปลาคดีเด็ด
คุณคุณฤทธิ์คุณฤทธิ์กับปลาว้าย
ครับครับ ครับ
มันคือลืมแต่เนาะ
ครับครับครับเอาอ้ายอ้ายแพรเดะซั้นคือได้
เล่นหนังคือกันครับ
คือว่าได้ยินเล่นหนัง
เล่นหนังกัน
เคลียร์แล้วบ่เงินคำก็ได้
ไอ้เงินบ่ทันจ่ายสองเดือนอยู่เลย
นั่นเอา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 
นางเอกแห่งนางเอกคอยใกล้สิตายแล้วเดี๋ยวนี้
เอา
พระเอกก็สิตายนางเอกก็สิตายทีมงานโอ้
บ่ได้ พากันบ่ได้เงิน
แม่นครับ
เอาเพิ่งบ่ทันได้เคลียร์ซื้อดอกสงสัยหนังได้สายพู้นมั้ง
ครับผมฝากด้วยเด้อครับหนัง
เรื่องเรื่องใดอ้าย
พรหมจารีสีดำ
กูโอ้ยกูกำลังสิเสีย โอ้ย แนวไอ้มอดเลาก็เล่นอีหลีเนาะอันนี้ก็ได้
เอาคอยกันเลยที่เลียเลยนางเอกคอยเกือบตายได้เลยเนี่ย
มันฟังชื่อหนังนั่นแหม
พรหมจารีสีดำ
เอ๊ะกันแม่นแปลอีสานเฮาเนี่ยมันสิไปจั่งใด
อีสานนี่
โอ้ยย่ายแปลเนาะ
ไปฉายอยู่ฝั่งลาวนี่ลาวก็บ่รู้จักเด้พรหมจารีสีดำ มันสิเปลี่ยนชื่อเรื่องเนี่ย
นาราตามนารา นางเอกที่มันเป็นแต่ที่ตนศาสตร์
เป็นใด
มันบุกคัก
บุคัก
ผู้ชายเนาะถือโคนั่นผู้หญิงถือข่มขืนเนาะ
โอ้ย
สี่หาคนไปข่มขืนแล้วไหมก็คล้ายๆมากประมาณ
ฮ้อย โอ้ฟีลคล้ายๆกัน
คล้าย ๆ กันครับ มันแต่แต่ลักษณะผู้หญิงเข้าไปเรียนอยู่ในกรุงเทพ
เออๆโอ้
แล้วก็ถูกเอ่อถูกแฟนหลอกลวงไปให้ลักษณะก่อน
อ๋อ เออ
ข่มขืนนั่นสินะครับ
อยู่ในกลุ่มยาเสพติดจั่งซี้เออเอาไปขายต่อจั่งซี้
ได้คุมยาเสพติดเสร็จได้สิ สิสะท้อนภาพ สะท้อนภาพไปในในในทางที่ในทางที่กับชีวิตวิถีชีวิตซุมื้อนี่
อ๋อ แต่ว่าเรื่องราวเป็นตาฟังอยู่เดะ
โอ้ยพรหมจารีสีดำ
แต่ว่าชื่อหนังนี่
นี่ล่ะพรหมจารีสีดำ
บอก บอกผู้กำกับเพิ่นเปลี่ยนใหม่ได้บ่ โอ๊ยเนาะ
โอ้ขนาดนี่ล่ะมันมันมันออกโรงฉายมันต่อคิวฉายเดี๋ยวนี้
บ่
ครับ
ขายทาง Netflix ก็ได้เด้อ
นะ
<laughs> Netflix กำลัง เขาก็รับซื้ออยู่ <laughs> อ้าว
อ่าฝากกันนะ
เว้ากันพี่น้องครับฝากไว้นำแหน่เรื่อง
วันนี้มางานวัดศรีวลีหน่อย
ศรีวลีน้อย
นะครับ
เออ
ถามสาวพร
เออ
ไปเบิ่งแล้วเบิดขึ้นสาวพรนี่ลี
แล้วพ่อนกระดังนี่ละก่อนมันมันเป็นอันนี้แบบเดียวกันเนี่ยครับ หนังสะท้อนชีวิต
ครับผม
ไอ้เรื่องที่ที่ไอ้ลูกแพรเล่นเนี่ยแล้วก็เรื่องพวกไอ้กลุ่มของพวกผม
ครับ
ซื้อหยังก็ครับ
เล่น พรหมจารีสีดำ
คนสิเล่นเรื่องนี้ได้เขาก็ต้องคัดนักแสดงเดะเนาะ
แม่นแม่นครับ
ผู้ใดหน้าตามา มาทางนี้จั่งซี้บ่
แม่นครับแบบ
<laughs> โอ๊ย รับ รับ
ดำนะครับดำเข้มขำ
บ่
งายออกมานี่โอ้โห
บ่ บ่ ผู้แสดง แสดงร่วมนี่ล่ะ จั่งผู้ชายคือกันนี่ล่ะเขาก็ต้องคัดเดะเนาะ
โอ้ย ซ่อนมีบานไปท้ายตอนยุคก่อกล้วยพี่น้องเอ้ยมันมัน
อืม แหม
ถือว่าหนักแห้งอยู่
หนัก
หนักนะครับแล้วก็ทุ่มเท
ยางกล้วย เนาะ
ทุ่มเทโอ้ยต้นกล้วยว่ามันสิขาดหมดแล้วทุ่มเทอะไร
ก็สิโพด มันบัวขาวซ้อมมวย <laughs> โอ๊ย เอาล่ะ เอาล่ะ เอาล่ะ
อ้าว
เอาขอบคุณหลายๆอ้าย
ครับผมช่องไหนเนี่ย
ฮะ
ช่องไหนเนี่ย
ช่องเม็ก <laughs> ปอยฝ้าย เบญจา มาลัยพร โอ๊ย เอา ๆ ๆ เว้านัวหัวม่วนกัน
เดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่ดอกหนังเรื่องนี้
เบาโน่หัวมวนเบาโน่หัวมวน
จ้าๆๆอย่าถืออย่าสาพี่น้อง
น้องนุ่งอ้ายไส้หัวก็มาพอกันทีมงานเก่าเฮา
อืม จ้า
เขาเสียขึ้น
เบิ่งแท้ละ
อืม
พรหมจารีสีดำนี่
อืม นี่ยัง <laughs> เอา อะ
โอ้ซื้อดีเว้ย
โอ๊ยเนาะ อือโอ๊ยๆ
ฝากไปน้ำค่ะผู้มา
ๆ ๆ เออ